สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีเจ็ดข้อคิดดีๆจากหนังสือเลี้ยงลูกให้เป็นนักกล้าคิด หนึ่ง สร้างความตระหนักรู้ในตัวเองและความเห็นอกเห็นใจ การคิดอย่างมีวิจารณญาณเริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเองและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น การกระตุ้นให้เด็กสะท้อนความคิดและอารมณ์ของตัวเองช่วยให้พวกเขาเปิดใจกว้างและเข้าใจมุมมองของคนอื่น ความตระหนักรู้ในตนเองนี้เป็นหลักฐานของการวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งและการเข้าใจอย่างแท้จริง สอง สนับสนุนการอ่านอย่างลึกซึ้ง การอ่านไม่ใช่แค่การรับข้อมูลแต่ต้องมีการตั้งคำถามและค้นหาความหมาย การกระตุ้นให้เด็กเชื่อมโยงความคิดและมองหามุมมองใหม่ๆจากเนื้อหาจะเปลี่ยนการอ่านให้เป็นการเรียนรู้เชิงลึกและการค้นพบที่มีคุณค่า สาม เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ ความรู้จะกลายเป็นปัญญาเมื่อได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ การเปิดโอกาสให้เด็กได้มีประสบการณ์ตรงช่วยให้พวกเขาเข้าใจเนื้อหาในบริบทจริง ประสบการณ์เหล่านี้สร้างการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและมีความหมาย สี่ ปลูกฝังความอยากรู้อยากเห็น การส่งเสริมความอยากรู้อยากเห็นช่วยให้เด็กพร้อมสำรวจสิ่งใหม่ๆ การเปิดโอกาสให้พวกเขาตั้งคำถามและค้นหาคำตอบช่วยเสริมสร้างความคิดอย่างมีวิจารณญาณและกระตุ้นให้เป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้า ให้คุณค่ากับมุมมองที่หลากหลาย การเปิดรับมุมมองที่แตกต่างช่วยให้เด็กเข้าใจโลกในมุมกว้างขึ้น การสอนให้พวกเขาเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นและกล้าที่จะวิเคราะห์มุมมองที่แตกต่างช่วยพัฒนาการคิดเชิงวิพากษ์ หก พัฒนาทักษะการแก้ปัญหา การให้เด็กเรียนรู้วิธีแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบช่วยเสริมความคิดวิเคราะห์ การสอนให้พวกเขาแบ่งปัญหาออกเป็นส่วนๆพิจารณาทางเลือกและคาดการณ์ผลลัพธ์เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เจ็ด สอนด้วยการเป็นแบบอย่างของการคิดอย่างไตร่ตรอง การแสดงให้เห็นถึงการคิดอย่างมีวิจารณญาณผ่านการกระทำของเราเองคือการสอนที่ดีที่สุด การแบ่งปันวิธีการตัดสินใจและยอมรับความไม่แน่นอนของตัวเองช่วยให้เด็กเห็นความสำคัญของการไตร่ตรองและความอยืดหยุ่น การนำหลักการเหล่านี้ไปใช้จะช่วยให้เด็กเติบโตขึ้นเป็นนักคิดที่ลึกซึ้ง มีความเห็นอกเห็นใจและพร้อมรับมือกับความซับซ้อนในโลกปัจจุบันได้อย่างมั่นคงและมั่นใจ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเจ็ดข้อคิดดีๆจากหนังสือเลี้ยงลูกให้เป็นนักกล้าคิด ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย